นี่นะคะ ก็ช่างทัดกับช่าง ช่างซุนก็กำลังผสมปูนนะคะ เพื่อที่จะเทตอหม้อนะคะ นี่ตอหม้อนั้นก็ได้ทำการเทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะตอหม้อเพื่อที่ทำบ้านแล้วก็จะยกบ้านมาไว้บนนี้แล้วล่ะนะคะ เพื่อไม่ให้ทรุดนะคะ เพื่อไม่ให้ทรุดนะคะ นี่นะคะทำบ้านใครคะอ๋อทำบ้านหมอหนุ่มค่ะ ถ่าย ถ่ายไป ถ่ายไปโดดไป ค่ะพี่กาหลงอ๋อนะคะ ตอนนี้แอดอ่านแล้วมันสะท้อนแสงนะ เพราะฉะนั้น ขออนุญาตแป๊บนึง ทัดไลฟ์นานหรือยัง คลิปหรืออะไร อ๋อไลฟ์อยู่ใช่ไหม นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้ก็ช่างทัดก็กำลัง กำลังทำงานอยู่นะคะ เอฟ ซี เนาะ อ่าขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจช่างทัดนะคะ นี่นะคะ คุณจิราพรนะคะ คุณจิรารัตน์นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ นี่นะคะ ทำบ้านหมอหนุ่มค่ะทำบ้านหมอหนุ่มนะคะ อ่าเอียงนิดหนึ่งนะ เอฟ ซี เนาะ เอียงนิดนึงอ่าโอเคนะคะเนาะ หน้ากล้องดีแล้วนะคะ อ่าเราดูช่างทำงานไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปดูนางรำนะคะ อุ้ย อะไรน่ะ อะไร ไปไหน <laughs> อ่าวี วีออสก็ย้ายบ้านแล้วนะคะอ้าวก็เห็นนึกสภาพถึงวีออสเมื่อวานมันคนละคนน่ะ จ้า ที่ใส่วิกอ่ะ <laughs> นี่นะคะ <laughs> นะคะ คุณธนาสอนเอ้ยธนาสอนนะคะ สวัสดีค่ะพี่เฟื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เนาะ เนี่ยนะคะ คุณครูนะคะ ครูนะคะ ครูสิริอะไรนะสิริกันเหรอคะสีกันนะคะ กดให้แล้วค่ะ ขอบพระคุณนะคะ คุณจุรารัตน์นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ อ่า ต่อไปนี้ก็แอดเฟื่องบุญชูเป็นคนอ่านให้นะคะ อ่านให้ช่างทัศน์นะคะเนาะก็น้องฝากช่องไว้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามานะคะ นี่ตอนนี้ก็ช่างทัดกำลังทำงานเลยนะคะ เอาดันดันให้ได้หนึ่งร้อยไลค์ก่อนนะคะ ดันดันให้ได้หนึ่งร้อยไลค์ก่อน แอดจะขึ้นเป็นสองร้อยไลค์นะคะ คุณเฟื่องอยากดูพญานาคช่วย ช่วยไปขยับรถคันขาวหน่อยสิ ฮ่าฮ่าวายแอดกะกะคุณกาหลงแอดขับรถไม่เป็นหรอกเด้อนี่นะคะ เนาะ
เอานะ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งเนาะคุณกาหลงเนาะเพราะว่า
สังกะสี
เดี๋ยวเขารำเดี๋ยวแอดจะพาไปดูเนาะไปดูนางรำนะคะ ใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ก็ตอหม้อตรงนี้นะคะ นี่นะคะเนาะช่างทัดก็กำลังกำลังเทนะคะ เทตอหม้อเนาะ ก็เสาเก้าต้นนะคะ เสาเก้าต้นนะคะ ก็ดูแบบแปลนแล้วนะคะ ก็คงสวยน่าดูนะคะ คงสวยน่าดู <coughs> ก็ดูดีนะคะ คุณการหลงทานข้าวหรือยังทานข้าวหรือยังเดี๋ยวแอดไปจากนี้แอดจะไปทานข้าวนะคะ เนาะ อ่าน้องลักยิ้มนะคะปรับขับขับไม่ได้พี่ก็ไปดันท้ายรถสิคะโอ้ยสงสารข่อยแน่ ค่ะครูตีช่างลุยงานแต่เช้าใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าโอ้ช่างทัดช่างซุนนี่บอกได้เลยนะ บอกได้เลยนะคะช่างตั้มนะคะแบบ คือดีมากเลยนะคะดีมากทำงานไม่เกี่ยงเวลาเลยนะคะ ทานข้าวก็แป๊บเดียวนะพักก็แป๊บเดียวนี่นะคะคือคือเนาะช่างที่แบบไม่เอาเปรียบนะคะเนาะคุณกะลงพูดเล่นค่ะอ๋อค่ะรู้รู้ค่ะ นะรู้ว่าคุณเฟื่องขับรถไม่เป็นเพราะคุณเฟื่องมีแท็กซี่ส่วนตัวสุดหล่อ <laughs> ขอบพระคุณค่ะแอบใครนินทาแฟนแอดเดี๋ยวแอดจะบอกแฟนแอดเด้อ <laughs> ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณนะคะคุณการหลงนะเราเข้ามาช่องแอดใครเข้ามาช่องแอดนะพูดแซวแอดได้นะเนาะอ่าคนเก็บฟืนอ่ะพูดหนักๆอ่ะแอดก็ยังทำใจได้เลย <laughs> ค่ะครูตีเช้านี้กาแฟกี่ถ้วยดี กาแฟกี่ถ้วยแล้วคะ เออมันสะท้อนแสงด้วย เอฟ ซี เนาะแอดเลยอ่านยากนิดนึงนะ เนาะ นะคะแสงสว่างกลางใจดีใจกับช่างทัดด้วยค่ะมีงานทุกวันสู้ๆเพื่อครอบครัวค่ะค่ะ นะคะช่างทัดขยันอยู่แล้วนะคะคุณสมศรีขอบคุณค่ะนะคะเนาะ นี่นะคะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณนะคะตอนนี้ช่างทัดก็ทำงานนะคะทำงาน เนาะ ช่างทัดช่างซุนค่ะเป็นช่างที่ขยันมากนะคะไม่เกี่ยงกับเวลานะคะไม่เอาเปรียบนายจ้างนะคะ คือ ไม่เอาเปรียบนายจ้างและไม่เอาเปรียบเอ่อคนที่ เขาเรียกว่าอะไรน่ะ เป็น เจ้าของอ่ะเนาะแอดก็พูดไม่ถูกเนาะ ครูตีนะคะเพิ่งจะกาแฟร้อนหนึ่งชาร้อนหนึ่งครับโอ้โหสุดยอดเลยนะคะ เอามาฝากแอดบ้างเด้อครูตีนนะคะเอามาฝากแอดบ้างเด้อ นะคะนี่นะคะครูตีก็เป็นคนที่มีน้ำใจนะคะเป็นครูที่เข้ากับชุมชนได้นะคะถือว่าสุดยอดนะประสบความสำเร็จนะ ประสบความสำเร็จนะคะ คุณกาหลงนะคะคุณเฟื่องกาหลงไปหา ลักยิ้มมาเจอหนอนเต็มเลยอุ๊ยอะไรคะ อุ๊ยนะคะอ๋อรู้แล้วนะคะ พี่จันเจ้าสวัสดีค่ะคุณจันเจ้านะคะพี่เฟื่องหมุนจังจริงเหรอหมุนเหรอ หมุนเหรอคะคุณกาหลงช่องแอดหมุนไหมนะคะหมุนไหมคะ หมุนเลยเหรอคุณจันเจ้าหมุนเลยเหรอคะ อ่ะลองดูสิแยกแยกจากช่างทัดหน่อยสิ มันสัญญาณใกล้กันหรือเปล่าคะ
ผมดูแต่บ่
อืมของของของ อ๋อไม่หมุน อ๋อไม่หมุนนะคะแสดงว่าเป็น เป็นกับของคุณอ่าใครเนาะ อ๋อไม่หมุนค่ะ อ้าวหรือว่าเน็ตผมคุณกาหลงน่าจะเป็นเน็ตคุณจันเจ้าแหละนะคะ ครูตีสวัสดีเอ้ย เดี๋ยวนะคะ ครู ครูศรีกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะคุณ อืมเนี่ยนะคะ ภาษาอังกฤษในแอดกลัวหลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ครูศรีกันนะคะค่ะนะคะก็สวัสดีค่ะกดให้แล้วค่ะขอบพระคุณค่ะน้องรักยิ้มพี่เฟื่องก็ไม่เอาเปรียบ เอฟ ซี ค่ะไม่ถึงหนึ่งร้อยไลค์ไม่กินข้าวค่ะใช่ใช่ใช่ อ่าแม่ผู้ใหญ่ก็เตรียมมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแอดจะไปนะคะแอดจะไปใช่จริงๆด้วยเนาะ แอดจะไปรอนะคะ เนาะเพราะว่าแม่ผู้ใหญ่จะรำแล้วนะคะ นี่อ่ะ เอฟ ซี อยู่กับช่างทัดตรงนี้นะคะ เนาะนี่ช่างทัดกำลังทำงานนะคะเนาะเดี๋ยวไปดูรำก่อนนะคะ เนาะแม่ผู้ใหญ่ก็เตรียมแล้วนะคะ ทานดู เอฟ ซี นะเดี๋ยวพี่ไป
ไปเด้อคอยไล่หนีเลยเด้อแถวนี้นะ
อุ้ย